ปึ๊บ ไป ปักท็อตเฮ้ยโอ้โหมันมาแล้ว หัวใจ เอาละค่ะคุณผู้ชมผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะในวันนี้เนี่ยเราก็มากับ Minecraft ผีกันอีกเช่นเคยนะคะก็ในวันนี้เนี่ยเรามาต่อจาก part ที่แล้วเนาะซึ่งใน part ที่แล้วเนี่ยเราค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันประมาณหนึ่งก็ไม่ใช่ประมาณนึงโคตรจะสมบุกสมบันโคตรจะเละเทะอย่างกับซากอะไรบางอย่างเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเติ้ลมาแก้มือพอจบ part เมื่อก่อนหน้านี้นะเติ้ลก็ไปหลังไมค์แบบสักพักเลยแล้วก็ทำฟาร์มก็จะมีฟาร์มเบอร์รี่นะคะแล้วก็จะมีฟาร์มข้าวของพวกเรานะคะซึ่งเป้าหมายในวันนี้ที่เติ้ลได้ตั้งเอาไว้เลยนะคะคือเราเนี่ยจะสร้างฐานทัพของเรานะคะแล้วก็จะมีบ้านแล้วก็จะมีฟาร์มแล้วก็ไปผจญภัยกันนะคะโอเคก็อันนี้ก็จะเป็น torch ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่มันจะมืดเนี่ยสิ่งที่เติ้ลต้องทำเลยนะคะคือการที่เราต้องปักไฟเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผีเกิดนะคะเพราะมันเกิดทีนึงเนี่ยมันเกิดโหดมากเลยนะคะแล้วก็ไอ้ฐานเนี่ยคือเติ้ลตั้งใจที่จะให้มันเป็นฟาร์มของพวกเราค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเติ้ลปักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผีมันเกิดนะคะ ต้องปักเว้นช่องเว้นช่องสักหน่อย ให้มันกระจายกระจายไปข้างๆอะไรอย่างงี้นะคะ ปึ๊บคือเติ้ลคิดว่าผีมันน่าจะมาตามปีกเครื่องบินนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเติ้ลไม่รู้ยังไงอ่ะเดี๋ยวทำไงดีอ่ะเราสร้างรั้วก่อนดีป้าแล้วก็เราจะได้เก็บพวกไก่พวกวัวอะไรแบบนี้นะคะทำรั้วอันนี้มาก่อนแล้วก็รั้วก็เป็นเฟนส์ อันนี้มา แล้วทำไมไม่ได้เหรอฮะทำไมแกทำไม่ได้ล่ะฮะ ทำเรือทำไม เฮ้ยเอามันมาเองมันมาเองคุณผู้ชมนี่ตรงนี้จะเป็นฟาร์มมันก็จะประมาณอันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สร้างฟาร์มเล็กๆก็พอเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีปัญญาอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็พี่จะทำไอ้นี่ ต้องทำให้มันรวมกันก่อนนะคะคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บแล้วก็ได้อันนี้มานะคะ โอเคไอ้วัวมาแล้วเอ้ยทำไมมันหน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ย เราอุ้มได้โอเคเราอุ้มได้แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะ โอเคอุ้ยไก่นั่นไก่ปะโอ้โหมาแล้วอาวุธชีวภาพของเรา นี่ค่ะคุณผู้ชมไก่มาโอ้โหแล้วไก่หน้าตาอย่างนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนมันไม่ใช่ไก่ในอุดมคติเติ้ลเลยนี่แต่ว่าเอามาก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะได้สร้างอาวุธให้พวกเราเนาะวัวผีอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะอันนี้มีไก่ตัวนึงโอเคมีไก่ตัวนึงพี่ก็โอเคแล้วนะคะแล้วก็ต้องหาวัวอีกตัวนึงแล้วก็แกะอีกสักตัวนึงไอ้สองตัวเนาะตอนนี้เวลากี่โมงกี่ยามเนี่ยเติ้ลน่าจะเป็นช่วงกลางวันนะคะถือว่าโชคดีอยู่ตอนนี้เนาะ เราต้องรีบ ไอหมุนนะไอหมุนอยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ลายมันน่ารักมากเลยนะอุ้ยจะกลางคืนแล้วสิอุ้ยดีนะที่เราแบบวางแผนไว้แล้วนะ มันแบบผ่านไปเร็วมาก คือตั้งใจว่าพอผ่านคืนนี้ปุ๊บเดี๋ยวต้นจะปวดหมุด easy แล้ว ไอ้แกะมานี่มันลุกมาโอ้โหมันโอ้โหแกะหน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะดีไอ้แกะอีกสักตัวหนึ่งเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรา คือต้นว่านะเราควรที่จะฆ่ามันปักเพราะว่าต้นรู้สึกว่ามันน่าจะมีเยอะค่ะขอที่นอนสักหน่อยจะได้นอนข้ามวันข้ามคืนกันเนาะอุ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราข้ามวันนี้ไปเราก็ต้องเปิดโหมดธรรมดานะ มานี่2ตัวแล้วค่ะ มาตัวที่3สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านใครเป็นไรใครเป็นไรใคร มันแรงวันกินได้ไหมอุ้ยโอ้โหแล้วแกะไปเยอะมากตรงนี้ทำไมเนี่ยเมื่อวานมันไม่ได้มีเลยนะเมื่อวันนี้มันมีอย่างง มานี่มาโอเค ล่าหาอาหารก่อนนะคะต้องดองไว้หน่อยเราต้องมีอาหารไว้กินไอ้วัวนี่ไงไอ้นี่เอาไอ้แก่ต้องหาไอ้วัวครับจะได้ทำอย่างอื่นด้วยเนาะ ไอ้นี่แก่กำลังวิ่งหนีอยู่นะไม่รู้เป็นอะไรของมันเนาะอันนี้ไอ้หมุนค่ะแล้วก็นี่เป็นโอ้ถ้ำ โอ้ โอเคโอเคแสดงว่า วันถัดไปเนี่ยเราต้องมาลงในถ้ำนี้นะคะซึ่งไม่ใช่วันพรุ่งนี้แน่ๆเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยต้องจะสร้างบ้านรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นส่วนหลังของลำเครื่องบินนะคะ เนี่ยมันจะมีห้องเก็บของด้วยเนาะจริงๆส่วนนี้มันก็ สมควรที่จะเอามาทำเป็นฐานทำพวกเราเหมือนกันโอ้ยรูปออกมาเลยจะได้มีรูปกันนะคะเราถือท็อตเอาไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปูหลังคากันข้างบนเนาะโอเคโอเค เราต่อตัวขึ้นไปเลยเพราะว่าไม่อยากจะเดินข้างๆอยู่นะคะ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ต่อเติมอย่างรวดเร็ว ปึ๊บปึ๊บ ทำผิด อย่างเงี้ยมันก็น่าจะปลอดภัยประมาณนึงอยู่นะผีมันจะได้ไม่ต้องเกิดข้างบนด้วยไงใช่แล้วต้องจะต้องปักท็อตด้วยค่ะคุณผู้ชมได้เวลา ปักท็อตค่ะ เอาตั้งแต่ต้นเลย ลงไปตรงนี้เหรอ อ่ะปึ๊บ ไอ้ตรงนี้ก็น่าจะปักด้วยเหมือนกันมันควรที่จะปักนะเพราะว่าเดี๋ยวผีมันจะเกิดเนี่ยต้นไม้อย่างเงี้ยต้องตัดออกใช่ อันนี้ระวังเรือไว้ดักไว้ด้วยอ่ะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยทางนี้เลยโอเค ปึ๊บเอ้าโหตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาหารเรามีเยอะ เยอะมากนะคะ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยตรงนี้เราครบจบทีเดียวนะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำทางอุดตรงนี้ด้วยน่าต้องเอาอันนี้ เอาที่ขุดเนี่ยมาก่อนปึ๊บโอเคขุดออกก่อน เป็นทางออกฉุกเฉินหรอหรือว่ายังไงอ่ะคือมันควรที่จะมีทางออกแค่ทางเดียวเนาะ ทุกอย่างเราใช้ไม้ครบจบเหมือนกันปึ๊บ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 นี่อันนี้ก็ต้องขุดออกเนาะถึงมันจะสวยก็เถอะนะแต่มันก็ต้องออกอยู่ดีวัวไม่แกะลายวัวใช่ <laughs> เมื่อกี้ดูเห็นแกะเรืองแสงอะไรนะคะ ปักอันนี้ด้วยโอ้ยตัวนี้น่ากลัวนะผีมันจะเกิดไปเนี่ย ปึ๊บ หุยหุย พี่ว่าพี่แหละที่ไม่ปลอดภัยที่สุดนะคะ นี่คือทางเข้าของพวกเราเดี๋ยวพี่จะทำเริ่มจากตรงไหนดีนี่เลยกว่าเนาะ ไอ้ที่ขุดต้นอยู่ไหนที่ขุดอยู่ตรงนี้ค่ะรีบๆเลยคืนนี้ได้มันแน่นะคะ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละผีมาไม่ได้แน่นอน 100% อุดรูอุดรูโอเค ไอ้สปุตนะไอ้สปุตผสมผสานหลายไม้เหลือเกินเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องเจาะเป็นหน้าต่างค่ะแบบว่าไว้สอดส่องดูแลแล้วก็อาจจะต้องมีทางออกลับด้วยนะคะทำที่นอนดีกว่าจะได้ spawn set ด้วยเนาะ spawn set มาปึ๊บ ที่นอนมาแล้วนะคะใน part นี้เราไว้ตรงนี้ดีกว่า วางได้ไหม เนี่ยวางได้ได้แล้วนะคะที่นอนนะที่นอนหรือที่บูชายันก่อน นี่ต่อนี่ต่อ ปึ๊บอ่ะทำทางลงไปก่อนปึ๊บ แบบนี้นะคะประตูเราก็ต้องเป็นตรงไหนอะโอ้บ้าน เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยเนาะแต่ไม่เป็นไร ประตูอยู่อีกที่หนึ่งไปประตูก่อน สนุกว่าจะไม่มีตัวอะไรมาทำอะไรฉันอีกนะ ปักท็อตก่อนรอบๆเลยพี่มาไหมพี่ไม่ได้มาพี่เขาอยู่ของเขาปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปเถอะใช่ไหมไก่ขอสักหน่อยนะเฮ้ย ไก่ เฮ้ยไก่มาจิกเติ้ล เฮ้ยไก่มาสู้เป็นมันรู้จักสู้บ้านไม่สวยไม่เป็นไรขออยู่ได้ก็พอ ตามนั้นบ้านอนาถาเนาะอุ้ยต้องปักท็อตอีกสิ แล้วคือไก่หัวจัดอะ ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะปลดล็อกความกลัวอีกแล้วค่ะ ถึงบอกว่าเทพเจ้าไก่ อ่ะประมาณนี้อุ้ยแล้วเป็นไรกับพี่เป็นไรไก่เวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไก่จิกมันเป็นไรอะมาเข้าบ้านก่อนไม่ไหวแล้วอันตรายเกินโอ้โหผีหลอกวิญญาณหลอนโคตรๆอันนี้เดี๋ยว คือต้นคิดว่าต้นหน้าต้องกลับไปที่บ้านเก่าของเราค่ะโอ้ฟ้าร้องเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพายุมา ไอ้นี่เป็นไรกลัวเหรอ คุณกลัวเหรอคะ ทำอะไรไม่ได้เลยแฮะน่าต้องเก็บของก่อน แล้วก็เราจะไปที่บ้านเก่าเราค่ะ บ้านไม่โบสถ์ใช่เหมือนโบสถ์เลยปึ๊บ ไป ปักท็อตเฮ้ยโอ้โหมันมาแล้วมันจะปักท็อตทำไมวะ มันจะปักท็อตทำไม หัวใจอย่านะ ฮึกลับบ้านก่อนกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเร็ว ดีนะเรามีเรือเยอะมากเมื่อกี้เอาเรือไปวางอีกอะอย่างน้อยๆมันก็คงจะดักผีได้แหละเนาะถูกปะ มันจะนะ เป็นไงบ้าง โอเคมันติดโอ้ เร็วมาก มันอยู่ไหนวะ ไหนมันอยู่ไหนมันคือใครวะเอาระเบิดระเบ้ออ้าว โอ้โหแล้วเรือไม่เป็นไรแล้วบูมแมลงต้นอยู่ไหนอะมาเยอะมากแต่ว่าเราไปนอนดีกว่า โอ้โหอะไรอย่างไรตรงบูมแมลงต้นหายอีกแล้วอะคือมันเหมือนมันหายง่ายมากอะ ไปไปไปกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน โหไม่ได้ไม่ได้ต้องนอนก่อน ไม่ได้เรื่องจริง มันตายปะ มันไม่โดนแดดเผาอะเกินไปหรือเปล่าคนเรา บูมแมลงต้นหายไปไหนอะ เสียใจอะ คือ skeleton แบบหนึ่งช็อตจบเลยอะใครเป็นไร โอ้โหนี่อ้าว ไอ้นี่ โอ้โหแล้วคือศพมัน โอ้มันมากันเต็มเลย creeper มันระเบิดทางก่อนใช่ไหม ฮะใครอีกใครอีก โอ้โอ้โอ้ no โอ้ พอกันทีไม่ได้ทำอะไรสักอย่างวันนี้นะคะก็จะมาเสนออาวุธใหม่นะคะซึ่งอาวุธใหม่เนี่ยเราจะทำเป็นใหม่เราทำเป็นอาวุธจำพวก copper นะคะซึ่งที่ต้นดูไว้เนี่ยอาจจะเป็นเคียวดีปะ damage 2.5 หรอเอ้ยต่ำจังเอาไม่ใช่เคียวอยู่ไหนอะอยู่นี่ damage 6.5 นี่ damage 5.25 เฮ้ยเคียวน่าจะแรงปะเอ้ยอันนี้ก็โอเคแต่ว่ามันต้องใช้2มือในการถือหรอเคียวดีกว่าแต่ว่าเราต้องมีตัว handle ตัวถือนะคะ เดี๋ยวเริ่มทำนี้ก่อนมันต้องมีอะไรบ้างนะ มันต้องมี สิ่งนี้แล้วก็ต้องมีอันนี้ใช่ ปึ๊บเอามา ไม่ได้หรอ stick ทำไม่ได้หรออ๋อมันต้องใช้ ขวานในการทำ stick หรอ โอ้เรื่องเยอะเนาะทำตัว handle ก่อน แล้วก็ต้องใช้ copper 3อันนะคะซึ่งเรามี copper ประมาณ16อันเนาะ อันนี้มาและอาวุธใหม่ของเราเป็นเคียวดูสิทำไมหน้าตามันดูไม่ค่อยขลังเลยอะ ลองดูดิ ตี2ครั้งตาย ได้เนื้อธรรมดามา เอ้าเฮ้ย ถ้าจะตีวัวตัวนึงมันจะตีตั้งหมดเลยเหรอ วัวตีเหรอ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราตีหมูหมูก็จะตีเรากลับเหรอ นี่ฝั่งของเราเป็นไงล่ะดูดีไหม อันนี้เป็นไรเนี่ย ไอหมิ่นโอเคปากทอดก่อน เห็นสวยงามมากเติ้ลจะไม่เก็บก่อนจนกว่าเติ้ลต้องการมันนะคะ อันนี้มาแล้วก็เติ้ลจะเอาอันนี้ มานะคะ เอามาขยายเผ่าพันธุ์ ให้พวกนี้กันวัวเรามีกี่ตัวโอเควัวเรามี2ตัวเนาะ ขยายเผ่าพันธุ์เลย ปึ๊บอ่ะ ผสมผสานซะ ไม่ผสมผสานนะต้องพันธุ์เดียวกันเหรอ อุ้ยขอโทษไอหมุนขอโทษนะ โอเคผสมผสานได้แล้วอ๋อเป็นวัวตัวนี้หน้าเหมือนแม่เลยหนึ่งวันไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทวงคืนทุกอย่างเราจะสร้างบ้านแสนสวย ตรงนู้น แถวแถวริมน้ำหรอมันก็ดีนะแต่ว่ามันจะห่างไกลเกินไปสิต้องคิดว่าเราเนี่ยควรที่จะสร้างบ้านแถวแถวเครื่องบินดีกว่านะคะ โอเคอ่ะ เรียบร้อยนะ ถ้าไอ้สเกลมาเต้ก็สู้มันไม่ได้ เต้ก็ต้องมีอาวุธไว้สู้กับมันอยู่ดีเนาะก็คือเป็นบูมแมลง เอามาหน่อยสักอันหนึ่งทำบูมแมลงแล้วค่อยไปกันค่ะ ไปดูดิว่าข้างนอกเป็นไงบ้าง อยู่ไหนมันอยู่ไหน นี่เห็นปะเห็นปะโอ้โห โอเคโอเค ไปไหนไม่ได้เลยแฮะกลางคืนคือนรกมากอะ เปิดประตูให้มันเข้ามาก่อน มันมาได้ปะมันมาไม่ได้ คือเรามีทุกอย่างตรงนี้นะคะเรามีเรือตั้งเอาไว้อยู่ มันเก่งจังเลยนะไอ้พวกนี้นะแมงมุมเวน โอ้โหมันมาเป็นเดอะแก๊งแมงมุม โหยากมาก โหยังทำอะไรไม่ได้เลยคนต้องนอนก่อนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยไอจอนก็อยู่ข้างๆด้วยแฮะ ขอดูหน่อย โอ้โหอยู่ข้างๆเลยแฮะ โอ้โหมันนอนตรงนั้นเลยมันเจอ อ้าวเฮ้ย ฮิ ไปไหนไปไหน ฮิ ไอ้เบบี้จอนโคตรเร็ว โคตรเร็ว โอ้โหวิ่งโคตรเร็วมันเป็นตัวอะไรวะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคโอเค จอนใหญ่จอนใหญ่ โอ้ยโอ้โหโอ้โห แต่ว่าโปรเจกต์นี้จบที่ part 2เจ้ายังอ่อนแอเกินไป มาคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเติ้ลคิดว่าเราก็พร้อมที่จะสร้างบ้านแล้วเนาะเพราะเมื่อกี้เนี่ยคือเมื่อกี้เติ้ลพยายามที่จะเปิดโหมดธรรมดาเนาะแล้วก็ผีมันมาแบบโหดมากเติ้ลก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะมีมาตรการก็คือ peaceful จะมาช่วงกลางวันส่วนกลางคืนเนี่ยผีจะมาอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกลางวันอ่ะผีมันไม่เคลียร์ไปถ้าเกิดว่าเติ้ลเปิดโหมดธรรมดาไม่งั้นมันจะยากเกินนะคะโอเคเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันเลยดีกว่าพี่เครื่องบินตกเพราะว่านั่งเครื่องบินไหมเพราะพีแอร์ไลน์สร้างบ้านเนี่ยเติ้ลคิดว่าเราจะเอาตรง หลังเครื่องบินดีไหม ตรงนี้ก็ดีนะพร้อมแล้วตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นเครื่องบินของเราด้วยแล้วก็ตรงนี้สวยด้วยนะมาสร้างบ้านดีกว่า ตึกตึกตึกสไตล์ของเราอันนี้เป็นตรงกลางนะคะเว้นตรงนี้แล้วก็ นี่เป็นไม้ธรรมดา ตึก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  ประตูตรงนี้อย่างนี้ดีกว่าบ้านเราจะได้กว้างๆด้วยบอกกันตั้งแคมป์อะไรแบบนี้นะมา บ้านแสนสวยว่าเรากำลังจะมาแล้วค่ะบ้านเราหันทางนี้เนาะหรือจะเป็นบ้านแบบ Five Nights Freddy's เอาไหม บ้าน <laughs> Five Nights Freddy's ออกได้สี่ทาง จึ๊บ โอเคได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเอากระจกมาใส่นะคะแล้วก็ตรงนี้ต้องขุดออกไปด้วยเนาะมันเป็นพื้นบ้านของพวกเรานะ รีบๆเลยรีบๆเลย ประตูมาหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็เป็นสแลบ24 อันน่าจะพอหรือเปล่า บ้านมาแล้วบ้านของเราบ้านของพวกเราแล้วก็ประตูมาค่ะ ปึ๊บโอเคได้แล้วบ้านของเราเหลือแต่ลงกระจกนะคะมันน่าต้องทำเป็นป้อมเลยปะแบบตรงเนี้ยปึ๊บ กันเอาไว้เลยผีจะได้ไม่ต้องมาดีไหมอ่ะพี่ว่าดีนะ น่าจะครอบคลุมให้มากกว่านี้เนาะ มันมาแล้วสิมันมาแล้ว ไอ้ผี กันไว้ก่อน เอาอีกเร็ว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 ต้องกันไว้ก่อนเราต้องตีจากข้างบนนะคะ เอ๊ะ มันเหมือนมีเสียงตึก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 ด้วยอ่ะนี่ดินดินออกมาดิ หูไอ้นี่มันทำอย่างนี้ได้ไงวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันคิดมันเก่งเหรอฮะ โดนโดนโดน มันจะอะไรขนาดนั้นมันจะอะไรขนาดนั้นฮะดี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  เคียวดีกว่า เฮ้ย creeper creeper โอเค creeper นั่งเรือ เฮ้ยแล้วมัน ต้นอยู่ห่างมาแล้วนะแต่มันก็ยังระเบิดอยู่เฮ้ย โอเคโอเค นี่ต้นได้อะไรมาเนี่ย spider head หรอ ว้าว what the รีบๆเลยฮี อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ไอ้จอนฉันอุ้มจอนได้ปะโอ้โหหน้าตาโคตรหลอนจอน นายน่ะคิดถึงฉันใช่ไหม เราน่ะเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะนายจะอยู่กับฉันไหมนายอยากให้ฉันเลี้ยงหรือเปล่าไอ้จอน อยากเลี้ยงเหรอเลี้ยงด้วยอะไรดีล่ะเคียวหรือว่าแมลงฮะเอาอะไรดี อยากได้อะไรนะแกฮะ ฉันแค้นแกว่าเลยแกเอาลูกๆของแกมา ต้อง long distance สักหน่อย long distance อุ้ยได้อะไรมา ได้เนื้อมาเหรอจอยเป็นวัวเหรอ ตัวนี้ไม่มีแล้วเหรอผีน่าจะไปหมดแล้วไหมอ่ะเฮ้ย เรารอดได้โดยที่ไม่ต้องอะไรเลย คือแบบไม่ตุยในคืนนี้นะคะในครั้งแรกเลยนะมีนะรอบๆนะ เป็นวัวโอเค วัวหรือแกะ แกะค่ะแกะอะไรวัว อย่านะอย่านะ เฮ้ย ฮีมันมาแล้วไอ้สเกลไอ้สเกล มันงาไม่โดนมันงาไม่โดนเฮ้ยมันอย่าเดินมันเดิน เฮ้ยมันเก่งจังเลยอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งหนี บ้านของเรา จะได้มีบ้านอยู่กับเขาสักทีหนึ่งคุณผู้ชมทำกล่องเดี๋ยวมีกล่องหมดแล้วใช่กล่อง เก็บของเสียงอะไร อะอ๋อตัวนี้ยังไม่ได้เติมเลย นี่2อันสุดท้ายพอดีเลยค่ะอ่ะเหลือเดียวนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคบ้านเสร็จแล้วนะคะนี่คือบ้านนะคะเดี๋ยวเติ้ลจะย้ายเตียงเข้ามาอยู่ในนี้เนาะไม่ก็ทำเตียงเพิ่มก็ได้ค่ะโดยการที่ เฮ้ยไอ้แก่ไอ้แก่แกกินฉันไหมไอ้แก่ไอ้แก่ ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่ได้มา อันเดียวเหรออ่ะเฮ้ยแล้วมันตีนั่นนิดนึงมันตีไกลมากเฮ้ยหมอกเหรอ เฮ้ยมีหมอกนั้นด้วยโหเลยไม่ได้ไปที่เมืองอื่นเลยเนาะนี่คือเราอยู่แต่ในเมืองของเราอย่างเดียวเลยอะดูสิ มันอาจต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะเพราะว่ามอดนี้มันยากมากเนาะแต่ว่ามันสนุกนะสำหรับเติ้ลน่ะอุ้ย โหเราเริ่มอากาศหนาวแล้วค่ะคุณเติ้ลว่าเราทำรองเท้าดีกว่า ปึ๊บ เอามาให้มันอุ่นๆหน่อย แล้วก็ต้องน่าต้องฆ่าแกะมากกว่านี้ค่ะ โอเค4อันเอ้ยอีกอันหนึ่งสิ โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหมันวิ่งมาเลยมันแค้นจัดมันรู้เป็นลูกมันหรือเปล่าเนี่ยลูกหลานมันหรือเปล่า น่าทำเสื้อกันหนาวเนาะเพราะว่าตอนนี้เราน่าจะอากาศหนาวมันมีหมอกลงด้วยค่ะคุณผู้ชมคืออากาศเหมือนในชีวิตจริงตอนนี้เลยอะ โอเค6โอ้เฮ้ยเฮ้ยโคตรแรงพี่จะเข้าบ้านของพี่ก่อนแล้วพี่จะไปทำเสื้อเพราะว่าอากาศหนาวค่ะดูสิมันขึ้นเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้แล้วเนาะเหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะกลับบ้านก่อนแล้วค่อยว่ากันแล้วก็ทำเสื้อดีกว่านี่ความอุ่นได้มา นี่ก็ได้เหมือนกัน นี่แล้วกันนะใส่เสื้อนี่เอาไอหัวนี่ออกไปฉันไม่ชอบมัน มาไว้ตรงนี้แทนแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะได้อาวุธใหม่อีกแล้วเหรอคะคราวนี้เป็นเคียวเหรอเนี่ยใช่ค่ะมีเป็นเคียวแล้วก็มีเป็นบูบัวแหลง part นี้คือเรามีบ้านเรามีอาวุธนะแต่ว่าต้องคิดว่าลงถ้ำเนี่ยน่าจะได้ลง part หน้านะคะคืออยากลง part นี้ก็อยากลงแต่ว่าดูความพร้อมสิมันยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะการที่เรามีแร่ copper แล้วเรามีอาวุธขนาดนี้เนี่ยต้นว่าเรามาไกลประมาณนึงเลยนะสำหรับ mod นี้นะตอนนี้เรามีลูกธนูประมาณ8ดอกนะคะ ลองดูกับตัวนี้ดูสิ ลองดูนะคะ ยิงเรือทำไมอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ต้นไปก่อนกลับโลกโอ้ มันเก่งจังเลยนะว้าว โหมันเหลี่ยมไอ้นี่มันต้องเจอบูมแมลงไม่ได้บูมแมลงอันตรายเกิน เออ เก็บผลผลิตก่อนนะ ตอนนี้ต้องอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าฟ้าร้องโคมๆเลยค่ะ ทำไมแกะมันหน้าตาน่ากลัวจังเลยอ่ะคือต้องไม่ชอบหน้ามันเลยอ่ะ ไม่นะไม่นะ อย่าบึ้งก่อนนะ พี่ไม่เอาเบอร์รี่มาวางไปกับดักเหรอ เฮ้ยไอเดียบันเจิดนะจริงๆต้นก็คิดอยู่นะคะว่าจะเอามาเป็นกับดักดีไหมแต่ว่ามันลืมไปเลยอ่ะ ดูก่อนนะทำอะไรได้บ้างนี่คืออะไรอ่ะ แปลงมาทำไมเอ่ย เฮ้ย sweet berry cookie อย่างนั้นเหรอโอ้โหต้องไม่อยากเชื่อเลยนะคะว่าใน part นี้ของพวกเราในซีรีส์นี้นะจะมี part ทำอาหารกับคนอื่นเขาบ้างนะบันบาเลยคุกกี้เบอร์รี่แสนอร่อย เคไก่ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างข้างล่างเหรอ มันรู้สึกว่ามันจะมีที่ให้เราหาเหมืองอยู่นะ ใช่ใช่เต้นจำได้แล้วเต้นจะทำอะไรเต้นจะทำกับดักค่ะตอนนี้นะเป็นช่วงกลางวันซึ่งเต้นเพิ่งจะปิ๊งไอเดียออกมันไม่ใช่เต้นหรอกแต่ว่าคนดูบอกเต้นอีกทีนึงนะคะว่าพี่ลองเอาไอ้เบอร์รี่เนี่ยมาเป็นกับดักดีไหมใช่เต้นก็คิดอยู่ว่ามันควรที่จะเป็นอย่างนั้นเนาะ เบอร์รี่เราไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เอาเรือ ดักไว้อีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเอาพวกนี้ออกก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเต้นยิงธนูไม่ได้นะคะ เนี่ยทางเข้าบ้านเรา อ่ะวางเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามีกับดักแล้วนะคะเดี๋ยวเติ้ลเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านไงดีปึ๊บ ก็ติดอยู่ดีนะมันเข้าบ้านไม่ได้นะ มันต้องมีวิธีการเข้าบ้านสิเดี๋ยวเติ้ล โหมันไม่ได้อ่ะมัน ไม่เติ้ลแบบเข้าเลยอ่ะดูสิโดดก็โดดไม่ผ่านนะ ต้องแบบปีนตรงเนี้ย ข้างๆ แล้วก็กระโดดเอาเนาะแบบนี้ อะไรแบบนี้นะคะสรุปกับดักใช้ดักตัวเอง <laughs> นอนดีกว่าวันนี้ ซอมบี้แกไปเหอะฉันขอร้องทำไงได้บ้างเนี่ย คือถ้าขุดมันออกไม่ได้อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสำรวจถ้ำในวันพรุ่งนี้คือไม่ได้สำรวจแบบลงลึกนะคะคือตั้งแค่ตั้งใจที่จะไปดูลาดเราเฉยว่าอันไหนมันควรที่จะไปสำรวจใน part หน้ากันเนาะคือตั้งใจที่จะลงถ้ำแล้วก็หาทรัพยากรในถ้ำพวกแร่ต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันดูดีมากเลยนะดูนะ เหมาะสำหรับการสร้างที่อยู่มากคือไอ้โซนที่มันเป็นโซนผีนะคือต้นไม่ชอบเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย อันนี้มีถ้ำอยู่ถ้ำเราดูสิมีอะไรบ้างที่นี่โหซอมบี้ก่อนเลย โหนอนตายอีกอะไรเนี่ยเปลี่ยนเป็นโหมดสร้างสรรค์แล้วก็ทุบซอมบี้ทิ้งเลยน่าต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าโหมดปกติมันทุบไม่ได้นะไม่รู้ต้องทุบยังไงด้วยนะ โอ้โหแกะตายเพราะว่า เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะตอนนี้เสียงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ย ตัวบ้าเลยวะเนี่ยตัวอะไรอะ คือตัวอะไร แมลงอะไรนี่มันคือมดเหรอมดมีเสียงร้องได้ยังไงอะมดคะ อะไรมันอะไร มันตามต้นมาทำไม มันเป็นมดที่มันอยู่กับเติ้ลปะแบบในชีวิตจริงอะเพราะมดมันขึ้นตัวต้นบ่อยไงตัวนี้ปะ บ้านเราอยู่ไหนเนี่ยหาบ้านเราไม่เจออีก โอ้ยเล็กคุณนี เล็กคุณนี วันนี้มาเล็กคุณนีอยู่บ้านเติ้ลดีกว่าเอาล่ะคุณผู้ชมนะคะเติ้ลก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยก็สมควรที่จะปิดไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็มีทั้งบ้านนะคะเรามีบ้านแล้วก็เราก็สร้างฐานทัพในเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะคะก็โอเคก็ถือว่าทำภารกิจได้ประมาณนึงเลยนะคะแล้วเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะไปลงเหมืองกันนะคะแล้วก็ทำชุดเกราะกันเนาะโอเคสำหรับ part นี้ขอพอแค่นี้ค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ